ดีนะคะ วันนี้พัฒนาจะพามาอัปเดตนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราใช้นะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวลดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นางก็จะออกดอกเต็มเลยนะคะ ลูกนี่เราเก็บแล้วนะคะ นี่พริกนะคะ ตอนแรกนางใบหยิกเหลืองเนาะ เนี่ยค่ะ เราลดจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไปแล้วนะคะ นางก็เริ่มให้ผลผลิตเราแล้วละค่ะ นี่นะคะ เป็นการทำแบบ พึ่งพาตนเองเนาะ ใช้สิ่งของที่มีอยู่นะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่ต้นนี้นางจะดกนะคะ นี่นะคะ นางจะดกเนาะ นี่นะคะ เราจะให้ดูนะ ผลผลิตของเราที่เราทำปุ๋ยใช้เองนะคะ อันนี้นะคะ นะคะ นี่งามมากเลยนะคะ นี่ ต้นนางจะถี่เยอะนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะ พา นี่กะเพราต้นเล็กๆนะคะ เราจะพา มาดูนะคะ นี่คือสระบัวของเรานะคะ สวยงามไหมคะ นี่นะคะ ในสวนของเรานะคะ นี่ก็คือต้นมะกรูดที่เราตัดแต่งกิ่งไว้ นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นการที่ว่าเรา ใช้ปุ๋ยธรรมชาติทั้งนั้นแหละค่ะ นี่ต้นมะละกอนะคะ ช่วงนี้กำลังลุ้นว่าเราจะได้กินลูกนางไหม <laughs> นางน่าจะเริ่มมีช่อให้เราแล้วล่ะ ต้องลุ้นต่อไปนะคะ ต้นนางยังไม่ ใหญ่เท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ถึงบอกนะคะว่ามันเป็น ความสุขของเรานะคะ มันก็เป็นอาชีพของเราใช่ไหม เราก็มาทำ ตรงนี้เสริมเข้าไปด้วยนะคะ ทำการเป็นครีเอเตอร์คู่ไปด้วยนะคะ นี่ ให้ชมนะคะ มะกรูดนะคะ นี่มะเขือพวงของเรานะคะ นี่กำลังออกดอกเชียว เนี่ยค่ะนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ข้างล่างนะ เราก็จะถอนหญ้าอย่างนี้ค่ะ มาไว้รอบๆนะคะ ก็คือได้ประโยชน์นะคะ สวนเราก็ โล่งด้วยนะคะ แล้วเราก็ใช้หญ้าเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะคลุมเขาไว้นะคะ นี่ ช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้เขาได้นะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ถึงบอกไงคะว่าทุกคนนะคะ อยากจะบอกว่าถ้าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเนี่ยเนาะ การทำเกษตรอะ ไม่ยากหรอกค่ะ ไม่เหนื่อยนะคะ แต่เราต้องทำให้เป็นเนาะเขาเรียกว่าทำให้เป็นนะคะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเนี่ยให้เป็นประโยชน์เนาะ ถ้าเราใช้แต่เงินอย่างเดียวนะคะ เราก็ ขายผลผลิตได้เหมือนคนอื่น แต่ว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่านะคะ แต่ถ้าเราประยุกต์เอาสิ่งที่เรามีอยู่อะค่ะนะคะ มาทำเป็นปุ๋ยมาใช้เองนะคะบำรุงพืชผักเราอย่างนี้นะคะ เราก็จะลดต้นทุนใช่ไหมคะ เราขายได้เท่าคนอื่นก็จริงนะคะ แต่ว่าเรานะคะ นี่จะให้ดูกอไผ่นะคะ เราจะได้กำไรมากกว่า เพราะอะไรคะ เพราะเราต้นทุนเราน้อยใช่ไหมคะ อย่างการทำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็คือเรามีน้ำซาวข้าวอยู่แล้ว เรามีอยู่แล้วทุกวันนะคะ เราก็นำน้ำซาวข้าวนั้นมาลดได้ แล้วเราก็ทำปุ๋ย ทำเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวไว้ลดได้อีกเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกอที่เราไม่ได้สางเลยนะคะ เรามาเข้าในกลุ่มเกษตรเราเข้าใจว่าเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราต้องสางกอเขานะคะ เพื่อให้มีต้นลำ ไม่เยอะนะคะ เพื่อที่จะได้แตกหน่อเยอะเนาะนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สายเกษตรเนาะ ปลูกผักกินเองเอ่ยหรือว่าจะปลูกขายเอ่ยหรืออะไรเอ่ยนะคะ ให้เราพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ คือเรียนรู้การทำผลิตปุ๋ยไว้ใช้เองบ้างนะคะ เพื่อลดต้นทุนการผลิตนะคะ แล้วเราก็จะได้พืชผักแบบปลอดสารพิษปลอดภัยกับตัวเราเอง แล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคด้วยนะคะ นี่นะคะหน่อไม้ อันนี้นางสูงแล้วเราก็ไม่ตัดนางนะคะ <laughs> ปล่อยให้นางเป็นลำเนาะนี่นะคะ นี่นะคะ อยากจะบอกว่า นะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเราใช้สิ่ง รอบตัวเราเนี่ยค่ะ ให้เป็นประโยชน์เนาะ เมื่อเราลดต้นทุน เราลดการใช้เงินเนี่ยได้ลงแล้วนะคะ เราก็จะมีเงินเก็บที่ในกระเป๋าเรามากขึ้นนะคะ ทุกคน วันนี้พัฒนาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน